จีบไม่จีบ ก้อยอรัชพรตอบแบบนี้ หลังแฟนคลับจับจิ้นไมค์พิรัชต์หลังจากกลับมาใช้สถานะโสดอีกครั้งสำหรับสาวหน้าหมวยสุดฮอตอย่างก้อยอรัชพร ที่ก่อนหน้านี้ตัดสินใจจบความสัมพันธ์กับหนุ่มนิกกี้ณฉัตรพร้อมพักหัวใจลุยทำงานอย่างเต็มที่ แต่งานนี้มีหลายคนต่างพากันจับจิ้นก้อยกับหนุ่มๆรอบตัว ที่ดูเคมีเข้ากันได้ดี ทั้งหนุ่มรุ่นพี่บี้สุกฤษฎิ์รวมถึงนักร้องหนุ่มไมค์พิรัชต์ต่อมาแฟนคลับดูเหมือนจะจับจิ้นกับไมค์พิรัชต์ในรายการถ้าหนูรักพี่จะรักป้า อี พี หนึ่งร้อยสิบสาม ทำเอาพิธีกรร่วมนัตตี้ดรีมรวมถึงก๊อฟพิชยะ ถึงกับแซวไม่หยุด เริ่มตั้งแต่สีเสื้อของทั้งคู่ที่เหมือนนัดกันใส่มา ซึ่งไมค์เองก็ได้บอกว่าน่าจะเป็นความบังเอิญไม่เท่านั้น ไมค์ยังมีการหยอดเบาๆว่าไปกินข้าวไหม ทำเอาทั้งคู่เขินหน้าแดงอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ล่าสุดก้อยก็ได้ออกมาตอบชัด เผยถึงสถานะที่แฟนคลับแห่จับจิ้นคู่ไมค์เอาไว้ว่า รายการที่ถ่ายตอนนั้น คือรายการที่สร้างเคมีอยู่แล้ว เวลาเราไปเราจะไปด้วยพลังงานที่ว่าขึ้นรถ สามสิบ นาที และบวกกับที่เราเองก็ไม่ได้มีพันธะอะไร เราเลยเล่นเต็มที่ เรารู้สึกว่าคนอาจจะเชียร์ เพราะว่ามันคงมีเคมี โดยสรุปเลยคือเป็นพี่น้องที่น่ารัก พี่เขาก็น่ารัก ก็เห็นพี่เขามาตั้งแต่เด็กๆ ไม่ใช่แค่พี่ไม้นะ พี่ก๊อฟด้วย เป็นคนที่เราชื่นชมอยู่แล้ว มีคุยกันบ้างซึ่งก็ไม่ใช่แค่พี่ไม้ แขกรับเชิญเวลาร่วมงานกัน ก็จะกลายเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว ขอบคุณที่หลายคนเชียร์จริงๆ ได้คุยกับพี่ไม้แล้วพี่ไม้ก็ขำๆ ก้อยไม่รีบกับอะไรเลย ก็ค่อยๆดูไป ตอนนี้กับพี่ไม้เป็นพี่น้อง ก้อยมองว่าเขาไม่ได้จีบเป็นพี่น้องกันค่ะ อีกทั้งก้อยก็ยังได้เผยต่ออีกว่าตอนนี้ใครเข้ามาก็เปิดรับ แต่ยังไม่มีแฟนเร็วๆนี้แน่นอน ยอมรับว่าก็มีคนเข้ามาบ้าง ถึงจะโสดมาได้ครึ่งปี แต่ก็ไม่รู้สึกว่านานเพราะทุกวันนี้ก็แฮปปี้ดีค่ะ ปกติมีแฟนจะใส่เต็ม ตอนนี้เลยใจเย็นค่อยๆเป็นค่อยๆไป เมื่อก่อนมีสเปคเป็นคนหน้าไทยๆคมๆ ตอนนี้เอาเป็นคนที่คุยกันรู้เรื่อง เราเป็นตัวเองได้ และทุกอย่างต้องใช้เวลา